ผู้ใหญ่บ้าน
พอไปอำเภออำเภอบอกว่าเขาไม่ได้ส่งเรื่องมาก็ส่ง ชื่อส่ง
ของ
เกียรไปยุค
เออของพี่แถวบ้านผู้ใหญ่บ้านมีหนังสือมาให้เลยแล้วก็เขียนเลยบ้านนี้กี่คนกี่คนแล้วก็เซ็นเลยอ่ะต่างจังหวัด
ไม่อันนี้ไม่เอาใส่หน่วยงานคือ
ผู้ใหญ่บ้านตอแหลอ่ะ
สมัคร สมัครทางโทรศัพท์นี่
เออ
ที่บ้านสี่ห้าคนสมัครเองหมด ให้ลูกสาวทำให้เอง หน่วยงานมาบางทีนะเอาเอกสารเราไปอ่ะบางทีเอาไปไม่ครบกับเขาตกหล่น มันก็ไม่ได้
ไปเอาพวกมันเข้าไง โอ้ย ไม่น่า น่าจะอยู่ถึงปีหน้านะ
ไม่แน่
ไม่ดวงเขาน่าจะอยู่ถึงปีหน้าถ้าอยู่ถึงปีหน้ารอบหลังก็ได้หมด อาจจะได้คนละ5,000 5,000ก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลย
ไม่ได้นะต้องแจกแล้วเละ
ของ
เที่ยวแรกมึง
ฮะ
บอกก็ไม่ชัดเจนบางอย่าง
แจกทีหลัง
กินข้าวกินข้าวได้กิน กินเพื่ออยู่
รอบนี้บอกว่าได้เราไม่ได้ก็เละ
ไม่เพราะว่า
โกหกเปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้ว20อาจารย์ได้ก็เปลี่ยน
งบของบัตรผู้เปราะบางอะมันออกมาแล้วมันเบิกมาแล้ว แต่ทีนี้ว่างบของไอ้พวกรอบหลังเนี่ยมันยังไม่มี
มัน ผู้เปราะบางกับไอ้บัตรประชารัฐมันทีหลัง
เออมันเอามาก่อนแล้วไง แต่ที่ไอ้รอบหลังเนี่ยมันยังไม่ได้
พอได้หมดตอนนี้ก็เก็บไอ้พวกตกหล่นอีกอะ
พวกตำรวจต้องรีบไปทำบัตรพิการ
ใช่ไอ้ที่ว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์แบบเนี้ยมันก็เข้าไม่ได้ไงเข้าสมุดไม่ได้ไงมันก็ต้องไปทำ
อย่างคนพิการที่ไม่มีบัตรเนี่ยถ้าไปทำเนี่ยก็ได้รอบหลัง
บางคนสมุดขาดบ้างไม่ได้ผูกพร้อมเพย์พวกเนี้ยเขาไม่ได้ใช้มันนานนานแล้วมันก็
อืม แต่จริงๆอ่ะบัตรพิการอ่ะมันน่าจะทำกันนะ ถูกไหม บางคนอ่ะ แก่ก็ไม่ทำ บางคนก็ไม่ทำให้ลูก ไปรักษาบัตร30 บาท
แต่ถ้ามีบัตรคนพิการแล้วเราสะสม
อืม
มันเข้าง่ายอ่ะไปได้ทุกที่
ใช่
แกะไป